เสร็จแล้วครับ กลับ บ๊ายบาย วันนี้พระติดกิจนิมนต์ข้างนอกครับ อ่ะแนมกล้องแน่ตัวไปหญิง <laughs> โอ้น้อย
ถามก่อนเดี๋ยวให้เขาจัดไปใส่ตามถาด เพราะมันมันมันหลายเจ้ามาวันนี้สามเจ้า มันเกิดแม่เหรอ
ทำบุญหาพ่อ
อ๋อให้พ่อ ผมว่า เดี๋ยวเขาให้การให้
แม่ยิ้มก่อนแม่
ความรักแล้วความกันจะกรรมไม่เวียนความกรรมไม่ย่อมเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินัง เอตนังปะกปติอิจิตังปัจจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพิติโยวิวาจันตุสัพพะโลโควินัส สตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี
แม่ ยิ้ม ยิ้ม
มันรับพ่อนี่
รับพ่อหยัง
มาสวัสดีสวัสดี
ยังก่อนแม่ว่ายังก่อน ไปยังก่อน
มามารับพ่อ
ได้พี่ตัว
มาไม่ตัวมามารับพ่อเป็นคุณ ไปโบสถ์
ครับ
วิชโยโหชยสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเก เอปัตวิโปคะเลอภิเสกีสัพพุทธนังอคัปปโตปโมติสุนัขตังสุมังคลังสุปะหตังสุโหติตัง สุขโนสมุหโตจะสุยิทังธรรมจาริสุปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังสเตปทักขินังปทักขินาอิกัตตวานาลพันตเตปทักขิเนอ่ะรวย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  อยู่ดีมีแห้งเด้อโยมโยมแม่ก็ได้ อืมอยู่น้ำกันมอมอแม่แม่อย่าตีอย่าขากัน
อืม
เออขอให้เจริญรุ่งเรืองบ่ว่าไผกันแล้วนะขอให้ เริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่ ทำไมดีทั้งนั้นกันว่า อ่ะเจริญ
เนี่ย พระสุปกรณ์ถามหานั่น
แข็งแรงแรงคนมา
แข็งแรงเด้อพระคุณบอกนั่นพระสุปกรณ์นั่น
ลูกเขยบวชว่าซึ้งแล้ว